สัปดาห์ที่แล้วกับคอนเสิร์ตครั้งสำคัญในการเฟ้นหา สิบสอง นักล่าฝันตัวจริงของ True Academy Fantasia ซีซั่นแปด ซึ่งมีว่าที่นักล่าฝันต้องพลาดโอกาสไปอีก สี่ ชีวิต ยูกิ วี สี่ เต้ วี หก เหวยเหวย วี สิบหก อ้น วี ยี่สิบ จาก ยี่สิบสี่ ชีวิต เหลือ สิบสอง ชีวิต
ผมขอแสดงความยินดีกับคุณทั้งสองครับ คุณคือนักล่าฝันตัวจริงของซีซั่นนี้
เก้า คนตัวแทนจากสถาบันได้เป็นตัวจริง ห้า คน ไทย วี หนึ่ง นักศึกษาทุน มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต ลิน วี เจ็ด อดีตนักกีฬาว่ายน้ำจากโรงเรียนสารวิทยา แพรว วี สิบห้า นักร้องนักดนตรีไทยจากคณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ดิว วี ยี่สิบสอง นักร้องนำวงดนตรีลูกทุ่งของโรงเรียนชุมพวงศึกษา จอย วี ยี่สิบสี่ นักศึกษาสาขาดนตรีสากล มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม และ สิบห้า คนจากการออดิชั่นทั่วประเทศได้เป็นตัวจริง เจ็ด คนแพรวา วี สอง สาวมั่น ลูกหลานชาวใต้จากจังหวัดสุราษฎร์ธานี คชา วี สาม สาม ปีกับการล่าฝันบนเวทีแห่งนี้ ต้น วี เก้า ตัวพ่อเพลงแนวโซล สมาชิกชมรม ที ยู Folk Song มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เจมส์ วี สิบ นักเรียนมัธยมปลายโรงเรียนสตรีวิทยา สอง แอน วี สิบสอง อดีตนักร้องวัยใส ปัจจุบันนักศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เฟรม วี ยี่สิบเอ็ด หนุ่มน้อยนักร้องนักดนตรีจากจังหวัดขอนแก่น เต๋า วี ยี่สิบสาม หนุ่มหล่อตัวแทนคนมีฝันจากจังหวัดกาฬสินธุ์ สิบสอง นักล่าฝันตัวจริงกับการขับเคี่ยวบนเวทีแห่งนี้เพื่อชิงความเป็นสุดยอดนักล่าฝันคนที่แปดของเมืองไทยพร้อมรางวัลนับล้านบาท และในสัปดาห์นี้กับโจทย์เพลงการแข่งขันของสองตัวจริงวงการเพลงไทยแมวจิรศักดิ์ปานพุ่มและอมิตาทาทายัง
ขอให้วีคนี้ทำให้ดี เพราะมันเป็นวีคของพวกเรา
คอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยเรายกมือเขายกตาม เราเดินไปหาเขาเขาแบบ
สิบสอง คนนี้ใครจะต้องเดินออกจากการแข่งขันไปเป็นคนแรกในสัปดาห์ของตัวจริงคุณผู้ชมทั่วประเทศคือผู้ตัดสิน
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การแข่งขันอย่างเต็มรูปแบบของ True Academy Fantasia Season ที่ แปด นะครับ ทุกๆการแสดงในสัปดาห์นี้ คือบทพิสูจน์ที่เหล่านักล่าฝันจะต้องแสดงความสามารถกันอย่างเต็มที่ เพื่อเป้าหมายสูงสุดเพียงหนึ่งเดียว กับตำแหน่งสุดยอดนักล่าฝันของ True เอ เอฟ แปด และบัดนี้ สิบสอง ความฝันพร้อมที่จะลงสนามแล้วครับ พบกับ สิบสอง นักล่าฝันตัวจริงจาก True Academy Fantasia
บนทางเดินแห่งความฝันนี้ อาจไม่มีพรมแดงปูทาง อุปสรรคขวากน้ำมากมายเหลือเกิน
แต่จุดหมายปลายทางของใจ พลังให้ฉันมีแรงก้าวไป ฝันนั้นไกลแค่ไหนจะไขว่คว้า
บนทางเดินที่ดูยาวไกล กายและใจ ยังคงเดินไป
เธอไม่มีวันไหนที่หันหลังกลับ อาจจะลมจะมีน้ำตาก่อนจะลุกขึ้นมาด้วยตัวฉันเองฉันมั่นใจกับทางที่เลือกเดินสักวันจะเป็นอย่างฝันใฝ่ จะทำให้ได้
เหนื่อยสักเท่าไรทุ่มเทกายใจ ให้
สวัสดีครับไทย วี หนึ่ง จากมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตรักหมดใจถ้าโหวตไทย วี หนึ่ง ครับ
สวัสดีค่ะหลินดวงพรยาวุฒาจากโรงเรียนสารวิทยาสวยถึกและบึกบึนหลินวิเจ็ดค่ะหลินวิเจ็ดค่ะหลินวิเจ็ดค่ะ
สวัสดีค่ะ แพรววีสิบห้าตัวแทนสถาบันจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นครึ้มเริ่มไม่เงียบแต่ยังเรียบง่ายอยู่นะคะช่วยบอกด้วยนะคะแพรววีสิบห้าค่ะ สวัสดีค่ะดิวนะคะทานิดาชัยกิติค่ะเป็นตัวแทนจากโรงเรียนชุมพวงศึกษานะคะลูกโคราชหลายยาโมช่วยโหวตด้วยนะคะวียี่สิบสองค่ะ
สวัสดีค่ะ จอยวียี่สิบสี่วีสุดท้ายตัวแทนจากมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมเอกดนตรีสากลจอยพ่นน้ำค่ะ สวัสดีค่ะ แอนวีสิบสองนะคะค่ะเป็นตัวแทนจากภาคเหนือนะเจ้าแต่เป็นคนใต้ค่ะยังไงก็ทั้งภาคเหนือภาคใต้และทุกๆภาคก็โหวตแอนวีสิบสองด้วยนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องแพรว่าวีซ่องนะคะเป็นคนใต้ค่ะมาจากภาคใต้ค่ะไงก็ช่วยเชียร์ช่วยโหวตด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับเจมส์ วี สิบ นะครับตัวแทนภาคใต้นะครับถึงหน้าตาจะไม่หล่อแต่อร่อยนะครับช่วยโหวตด้วยครับ
สวัสดีครับต้น วี เก้า นะครับตัวแทนจากภาคกลางปากกว้างพ่นไฟหัวใจโซช่วยโหวตให้ต้น วี เก้า ด้วยนะครับ
สวัสดีครับคชา วี สาม ครับผมเป็นตัวแทนจากภาคกลางครับ ยังไงก็อย่าลืมโหวตให้คชาหน้าเดียวด้วยเด้อ โหวตโหวตขอบคุณครับ สวัสดีครับเฟรม วี ยี่สิบเอ็ด ครับผมตัวแทนจากภาคอีสานจากจังหวัดขอนแก่นครับผมซอยโหวตซอยโหวตนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ เต๋า วี ยี่สิบสาม นะครับเป็นตัวแทนจากภาคอีสานนะครับซอยโหวตเต๋าได้เด้อครับเด้อขอบคุณหลายๆครับ จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟ้าฟ้า จะไปไขว่คว้าเอามาที่ใจฝัน จะไปให้ถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ ไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟ้าฟ้า จะไปไขว่คว้าเอามาที่ใจฝัน
ปลายทางในวันนั้น จะเป็นเพราะนั้นที่อยู่ในแสงไฟ ของคนอย่างฉันใจฝัน ของฉันกลายเป็นจริงให้ได้ ไม่เคยถอย บอกกับใจ ว่าสักวัน จะต้องเป็นวันของฉัน Academy Fantasy Academy Fantasy Academy Fantasy.